ปัจจุบัน วัสดุกระจกเป็นตัวเลือกที่ดีมากที่สุดสำหรับงานดีไซน์พื้นที่ส่วนต่างๆ ของบ้านหรืออาคาร ไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือภายใน เนื่องจากความหลากหลายในด้านการดีไซน์ ทั้งรูปแบบและลวดลาย และยังเป็นวัสดุที่สามารถเลือกได้อีกว่าต้องการให้แสงผ่านเข้ามาได้มากหรือน้อย นอกจากดีไซน์ที่สวยงามแล้ว ความทนทานก็เป็นเรื่องที่มองข้ามไม่ได้ วันนี้เราจึงขอพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับกระจกที่สามารถป้องกันการโจรกรรม สามารถรองรับน้ำหนักคนได้มากกว่า 200 คน จะเป็นกระจกอะไร มาดูไปพร้อมกันเลยค่ะ อย่างที่รู้กันว่า กระจกลามิเนต เป็นกระจกนิรภัยที่มีความแข็งแรงสูง เพราะการลามิเนต คือการนำกระจกสองชนิดมาประกบกัน โดยมีชั้นฟิล์มอยู่ตรงกลาง ความลับของลามิเนตนั่นก็คือ ฟิล์มที่ช่วยยึดกระจกทั้งสองแผ่นเอาไว้นั่นเอง การที่จะทำลายกระจกลามิเนต จำเป็นต้องทำลายกระจกชั้นนอกสุดก่อน ก่อนที่จะไปทำลายชั้นฟิล์มและกระจกชั้นที่อยู่ด้านใน กระจกลามิเนตโดยทั่วไปจะใช้ฟิล์ม PVB ที่มีการยึดเกาะของตัวฟิล์มค่อนข้างสูง เมื่อกระจกแตก ชั้นของฟิล์มจะยึดเกาะเศษกระจกเอาไว้ ทำให้ไม่ร่วงหล่นลงมา และยังเป็นฟิล์มที่มีราคาไม่สูง จึงเป็นที่นิยมตามท้องตลาด แต่หากต้องการยกระดับไปอีกขั้น ก็ยังมีฟิล์ม SGP โดยจะมีความแข็งแรงมากกว่า 100 เท่า สามารถทนทานต่อแรงฉีกขาด ทนต่อสภาพอากาศได้เป็นอย่างดี โดยส่วนใหญ่จะใช้ในงานออกแบบที่ต้องการความทนทานสูง เช่น รถไฟความเร็วสูง หรือสกายวอล์ก เป็นต้น และยังสามารถเพิ่มชั้นฟิล์มเข้าไปได้อีกตามความเหมาะสม SGP laminatedglass จากแบรนด์ TYK เป็นหนึ่งในประเภทกระจกที่ได้รับการพัฒนา เพิ่มศักยภาพในการใช้งานได้อย่างหลากหลายมากขึ้น ปัจจัยข้อจำกัดต่างๆ ที่เคยเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความแข็งแรง ความปลอดภัย การรองรับน้ำหนัก หรือความสะดวกในการนำวัสดุกระจกไปใช้งานในพื้นที่ ที่กระจกในอดีตไม่เคยทำได้มาก่อน สามารถจบได้ด้วยกระจกแห่งความสมบูรณ์แบบชนิดนี้ ถึงอย่างนั้นควรปรึกษาวิศวกรหรือผู้เชี่ยวชาญในการออกแบบก่อนติดตั้งด้วยนะคะ